โอเคนะครับ สวัสดีวันเด็กครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพื่อนๆของ TouchDiving ตอนนี้ก็วันนี้วันเด็กนะครับ แต่เราก็มีสอน นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาสตร์สุขุมวิท 67 เช่นเดิมครับ วันนี้มีสอน Open Water ให้นักเรียนหนึ่งท่าน นะครับ ตามที่เคย อธิบายเคยแจ้งกับเพื่อนๆไปว่าไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับของ TouchDiving นะครับ เพื่อนๆมาถามว่า คนเดียวสอนไหมคะ สอนนะครับ กี่คนก็สอน คนเดียวก็สอนสองคนก็สอนสามคนก็สอน ไม่สอนกรณีที่ครึ่งคนนะฮะไม่สอน ถ้ามาครึ่งคนนี่ไม่สอน เอาให้มาเป็นคนๆนะสอนหมดอะนะครับ ทุกหลักสูตรนะครับ ทั้งส่วน DSD ทั้งส่วน Open Water นะครับ คนเดียวเราก็สอนยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เข้ามาดูความเคลื่อนไหวของพวกเราในแฟนเพจครับ
ปกติแล้วเราจะไม่ตั้งไว้อย่างนี้เวลา
แฟนเพจ TouchDiving นะครับ หรือว่าเข้ามาคุยกับพวกเราใน Line ID MultiCamp
ถ้าอยู่บนเรือมันจะมีซ็อกเก็ต เราจะเห็นในซ็อกเก็ตแต่ถ้าอยู่บนเรือหางยาวหรือเรือที่เราเช่าไป
2010 นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป
เราจะวาง
เตรียมอุปกรณ์เตรียมสอนกันแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันครับ
เพราะอะไร การเวลามันล้มมันอาจจะกระแทก